สวัสดีค่ะ สาวๆ NUGIRL พบกันเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับ NUGIRL Review รายการที่จะหยิบเอาไอเทมต่างๆมารีวิวให้สาวๆ เอาไว้เป็นตัวเลือกกันค่ะ ประเดิมกันด้วยรีวิวครีมกันแดดทั้ง สี่ ตัว โดยเราจะมีการทดสอบประสิทธิภาพดังนี้ค่ะ อย่างแรกทดสอบสีผิวหลังจากการทาครีมกันแดด ว่ามีการปรับสีผิวให้สว่างขึ้นไหม โดยทาบนหลังมือแล้วก็เทียบกับข้างที่ไม่ได้ทาให้ดูค่ะ ทดสอบความเหนียวเหนอะหนะของผลิตภัณฑ์ โดยตัดกระดาษทิชชู่ออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วโรยบนหลังมือหลังจากที่ทาครีมกันแดดแล้วค่ะ ทดสอบความมัน โดยการหยดออยล์ลงบนหลังมือก่อน เนื่องจากผิวบนหลังมือไม่ได้มีความมันเท่าใบหน้าค่ะ ปล่อยให้ออยล์ซึมสักพักแล้วค่อยทากันแดด รอให้ครีมกันแดดซึมแล้วค่อยใช้กระดาษซับมันลองซับดูค่ะ ทดสอบว่าครีมเป็นคราบไหม โดยการสเปรย์น้ำแร่ลงบนผิว แล้ววนดูว่าครีมกันแดดจะหลุดออกมาเป็นคราบหรือเปล่าค่ะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพในการกันแดดนั้น ทั้ง สี่ ตัวนี้ทำได้ดีพอกันค่ะ เพราะมี เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ และยังมีค่า พี เอ อีกด้วยค่ะ ganier ยู วี Complete Whiten and Protect Daily Sunscreen คุณสมบัติเด่นก็คือ สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เนื้อผลิตภัณฑ์บางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่เป็นคราบระหว่างวัน และยังมีสารบำรุงที่ช่วยฟื้นฟูผิวจากแสงแดดและมลภาวะอีกด้วยค่ะ ทำให้ผิวไม่แห้งกร้านและดูสุขภาพดี Loreal ยู วี Perfect Advanced Aqua Essence ช่วยปกป้องผิวจากละออง ยู วี เอ มากกว่าครีมกันแดดทั่วไปถึง สิบห้า เท่าค่ะ และยังช่วยปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ จุดด่างดำ ปกป้องผิวจากริ้วรอยก่อนวัย และปกป้องผิวจากความแห้งกร้านได้อีกด้วยค่ะ Nivea Sun Whitening Light Texture Perfect Protect Milk Pink Serum นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Nivea Sun ที่มีประสิทธิภาพการปกป้องผิวจากแสงแดด จาก ยู วี เอ และ ยู วี บี อีกทั้งยังปกป้องได้ครอบคลุม แม้กระทั่งรังสี ยู วี เอ วัน ที่ทำลายผิวลึกที่สุด เพื่อผิวกระจ่างใสต่อเนื่องยาวนานทั้งวันค่ะ provamed Sun Aqua Serum เซรั่มกันแดดสูตรน้ำ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี บางเบา ซึมซาบเร็ว ไม่ทิ้งคราบขาว ไม่เหนียวเหนอะหนะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ไม่อุดตันรูขุมขน ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำหอม มีสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิด ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวให้แข็งแรงขึ้นค่ะ คราวนี้เรามาดูผลสรุปการทดสอบของแต่ละตัวกันดีกว่าค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกครีมกันแดดของสาวๆนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน NUGIRL Review ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ